วันนี้ตั้งแต่เช้าเลยที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะครับนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาระหว่างท่านต้องเดินทางไปต่างประเทศนะครับบอกว่าขณะนี้ไม่มีปัญหาใดๆได้เปิดช่องทางการสื่อสารกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอด 24 ชั่วโมงนะครับส่วนกรณีที่ประชาชนกังวลหลังเกิดเสียงดังคล้ายระเบิดที่บริเวณบ้านหนองจานหนองยะแก้วจังหวัดสระแก้วเมื่อคืนที่ผ่านมาจนบางส่วนเนี่ยอพยพไปอยู่ในบังเกอร์นะในที่หลบภัยในที่พักพิงนะครับนายกบอกว่ารัฐบาลจะทำอย่างดีที่สุด และยืนยันว่าไทยไม่มีเจตนาจะไปรุกรานใครแต่ก็จะไม่ยอมให้ใครมาคุกคามอธิปไตยของเราเช่นกันนะครับ นายกอนุทินใช้คำนี้นี่ถือว่าเด็ดขาดมากชัดเจนมากไม่ต้องแปลแล้วนะครับ ไทยไม่ได้มีเจตนาจะไปรุกรานใคร แต่ก็จะไม่ยอมให้ใครมาคุกคามอธิปไตยของเรา และจะไม่ให้ประชาชนหรือทหารต้องประสบอันตราย นี่คือวรรคทองทั้งหมดของนายกอนุทินเลยนะครับเราเห็นถึงความจริงจังตั้งใจห่วงใยและจัดการทุกอย่างอย่างเป็นระบบ ฟังอีกครั้งนะครับ ไทยไม่ได้มีเจตนาจะไปรุกรานใคร แต่ก็จะไม่ยอมให้ใครมาคุกคามอธิปไตยของเรา และจะไม่ให้ประชาชนหรือทหารต้องประสบอันตราย ผู้สื่อข่าวถามเพิ่มเติมเรื่องว่าทางฝั่งกัมพูชามีการยิงปืนเล็กก่อกวนเข้ามา นายกบอกว่าไม่ต้องห่วงนะทหารมียุทธวิธีรับมือและรัฐบาลให้การสนับสนุนทหารอย่างเต็มที่ ส่วนการเตรียมความพร้อมกรณีจำเป็นต้องอพยพประชาชนนายกบอกว่าก็เตรียมการไว้ครบถ้วนหมดแล้วเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นศูนย์พักพิง งบประมาณในการเยียวยา โดยจะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดดำเนินการได้ทันที แล้วก็ย้ำนะครับว่าคราวที่แล้วผมยังเป็นฝ่ายค้านเรายังช่วยดูแลได้เลยวันนี้ผมมาเป็นนายกรัฐมนตรีผมเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยยิ่งต้องทำให้ดีกว่าเดิม นายกบอกว่ารัฐบาลจะใช้รูปแบบความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเหมือนในอดีตโดยมีประชาชนทั่วประเทศร่วมส่งความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ สำหรับการประเมินสถานการณ์ชายแดนนั้น นายกบอกว่าแม้หวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสรรพ ซึ่งเป็นคำสอนจากบรรพบุรุษ ยืนยันว่าได้ให้อำนาจกองทัพในการตัดสินใจตั้งแต่วันแรกที่ตนรับตำแหน่งนายกแล้ว อันนี้ก็เคลียร์อีกเช่นกัน คงจะไม่มีใครโทรศัพท์ไปหยุดใครอีกแล้วล่ะนะในยุคของรัฐบาลที่นำโดยนายกอนุทินชาญวีรกูลนะครับ ส่วนรัฐบาลก่อนหน้านี้มันจะเป็นใครอ้ายอีคนไหนดูเหมือนว่าเรื่องถูกทำให้เงียบไปแล้วนะครับ ส่วนการเตรียมความพร้อมในพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษนั้นนายอนุทินระบุว่ามีการสั่งการผ่านสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ซึ่งแต่ละการประชุมเป็นการรายงานความพร้อมและปรับแผนให้เหมาะสมตามสถานการณ์รัฐบาลพร้อมสนับสนุนสิ่งที่กองทัพร้องขอ ท่านผู้ชมสังเกตไหมว่า นายกอนุทินจะย้ำใจความนี้ถี่มาก ผมเป็นนายก ให้อำนาจกองทัพตัดสินใจตั้งแต่วันแรก รัฐบาลพร้อมสนับสนุนสิ่งที่กองทัพร้องขอ จะไม่ให้ประชาชนหรือทหารประสบอันตราย รัฐบาลให้การสนับสนุนเต็มที่ วันนี้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยิ่งต้องทำให้ดีกว่าเดิม ชาชาน ชัดเจน ไม่อ้อมแอมไม่อ้อยอิง ไอ้บรรยากาศแบบนี้จากผู้นำเนี่ย มันทำให้ฝ่ายกองทัพเขาทำงานง่าย ปลอดโปร่ง สบายใจ ไม่ต้องนั่งรับโทรศัพท์จาก uncle หรือไอ้คนคนไหนหรือไอ้อีตัวใด สัญญาณชัดเจนแบบนี้แหละครับเป็นสัญญาณที่ดี หลังจากนี้จึงต้องดูสัญญาณจากฝ่ายกองทัพซึ่งผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยไม่มีใครกังขานะครับ สัญญาณจากประชาชนก็จำเป็น พอเราไปสแกนดูเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับประชาชนชายแดนบอกว่าจะให้อพยพวันไหนบอกเลยนะและไปลุยแม่งให้จบ ไม่ว่าจะเป็นที่กาบเชิงสุรินทร์ที่ศรีสะเกษที่สระแก้วพูดคำเดียวกันเลยว่าเอารอบนี้เอาให้จบเลยนะใจฉันอพยพฉันอพยพเลย ความเป็นหนึ่งเดียวกันแบบนี้คือพลังที่ดีของประเทศชาตินะครับ นายกย้ำว่ากองทัพมีความพร้อมเต็มที่ในการปกป้องแผ่นดินอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชน ผู้สื่อข่าวถามเรื่องนี้ครับ เรื่องที่ฮุนมาเน็ตอ้างว่าทหารไทยยิงใส่พลเรือนกัมพูชาจนบาดเจ็บและเสียชีวิต นายกตอบสั้นๆว่าได้อ่านแล้ว แต่เราก็มีแนวทางของเรานะครับ ไอ้คำว่าแนวทางของเรานั้นกองทัพก็ชี้แจงตั้งแต่เมื่อวานเป็นระยะระยะผ่านทุกเครื่องมือทุกเครือข่ายที่กองทัพมี ว่าเป็นข่าวเท็จ เป็นเรื่องที่ฝั่งกัมพูชากุขึ้นทั้งนั้นนะครับ เริ่มที่เรื่องนี้ก็เพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นสบายใจ เพราะเห็นบรรยากาศของการ ด้อยค่า แซะ เหน็บแนม ภาวะผู้นำของนายอนุทิน ผมพูดกับท่านผู้ชมบ่อยครั้งนะครับว่า อนุทินเป็นนายกของประเทศไทย ประเทศไทยไม่ได้มีแค่กัมพูชา เราเป็นสมาชิกของหมู่บ้านโลกด้วย ชนะกัมพูชาตรงเนี้ย ง่ายนิดเดียวแหละ จะเอาไข่กี่ลูกไปทิ้ง ราบเป็นหน้ากลองหมด แต่ในหมู่บ้านโลกเราจะกลายเป็นตัวอะไร โลกใบนี้จะทำอะไรกับเราไหม และต่อให้โลกใบนี้ทำอะไรกับเราก็ตาม อนุทินไม่เป็นอะไรนะครับ เงินทองที่เขามีเขาสุขสบายได้ตลอดชีวิตละ ดังนั้นเมื่อมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเห็นสัญญาณชัดๆก็คือว่า เราจะไม่แพ้กัมพูชาโดยที่เราต้องไม่ถูกหมู่บ้านโลกลุมกระทืบด้วย เราจึงเห็นมาตรการที่รัฐบาลพยายามประคับประคองว่า เอาไว้ ถ้าประธานอาเซียนจะขอเป็นตัวกลางก็ได้ เราก็ไปเจรจา ถ้าอเมริกาอยากได้ซีนมามึงมาเลยมาเป็นสักขีพยาน นั่นคือความพยายามอย่างดีที่สุด ให้หมู่บ้านโลกไม่รังแกประเทศไทย ถามว่าประเทศไทยกลัวไหมไอ้กัมพูชาไม่กลัวหรอก ถามว่าอนุทินกลัวเหรอ ถามว่าพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ท่านกลัว แม่ทัพภาคหนึ่งภาคสองกลัวเหรอทหารเรากลัวเหรอไม่กลัว สู้กับเขมรประเทศเดียวสบายง่ายมากสะบัดมือสะบัดตีน 2-3 ทีก็จบละ แต่การต้องสู้กับประชาคมโลกเป็นสิ่งที่เราจะประมาทไม่ได้ ผมถึงบอกท่านผู้ชมอยู่เสมอว่า ใจเย็นๆมองให้รอบด้าน เข้าใจและให้กำลังใจ คนทำงาน นั่นคือหน้าที่นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ประชาชนอย่างเราเรา จะให้แก่คนที่กำลังทำงานอยู่ได้นะครับ คือมันง่ายนิดเดียวแหละในการนั่งด่าอนุทิน นั่งด่าพลเอกณัฐพล ด่าทหารที่ไม่ทันใจไม่ได้ดังใจ แล้วยังไงอ่ะ เราอยู่กันตรงเนี้ยอยู่หน้าคีย์บอร์ดถือโทรศัพท์อยู่ โคตรจะปลอดภัย ทำอะไรหรือไม่ทำอะไรก็ไม่ได้มีผลกระทบ แต่คนเป็นนายกคนเป็นรัฐมนตรีกลาโหมคนเป็นแม่ทัพหนึ่งแม่ทัพสองทหารที่ประจำอยู่จุดต่างๆมันคือชีวิตของเขาครับ ชีวิตทางการเมืองชีวิตราชการและชีวิตที่หมายถึงร่างกายและวิญญาณนี้ด้วย ผมมองไปยังคนเหล่านี้ผมเห็นความพยายาม ที่จะรักษาสถานการณ์ให้ เลวร้ายน้อยที่สุด สำหรับประเทศไทย ทำไมนายกต้องร้องไห้ที่ทหารขาขาด มันคือภาวะของคนคนหนึ่งที่มันมีชีวิตจิตใจ บางคนก็บอกน้ำตาจระเข้บางคนก็เหน็บแนม เราเข้าใจอารมณ์ทุกคนเลยครับว่าอยากให้เรื่องนี้มันจบจบ ถามว่าวันนี้ยิงกับกัมพูชาเละเลยเนี่ย จบจริงเหรอ เรามาตอบคำถามนี้กันก่อนดีกว่า วันนี้อนุทินสั่งยิงณัฐพลสั่งยิงแม่ทัพหนึ่งแม่ทัพสองพร้อมยิงนะฮะ แล้วจบไหม ไอ้ที่เราบอกว่าเอาให้จบจบมันจบไหม มันไม่จบหรอก เพราะเราเป็นสมาชิกของหมู่บ้านโลกไง และถามว่าไอ้สองพ่อลูกตระกูลหุ่นมันแคร์ไหมที่เราจะยิงมันไม่แคร์เลยมันอยากให้เรายิงมันด้วยซ้ำมันอยากให้เราบอมมันทุกวี่ทุกวัน เพราะพวกมันไม่เป็นไม่ตายแต่ประชาชนกัมพูชาทหารกัมพูชาตาย และมันจะใช้ประโยชน์จากความตายของคนเหล่านั้นเพื่อตัวมัน และใช้เป็นเครื่องมือเป็นข้ออ้างในการเล่นงานประเทศไทย ท่านผู้ชมบอกอัดอั้นจริงๆเข้าใจเสียหนู เราอยู่ในภาวะนี้เหมือนกันครับเราอัดอั้นกับสถานการณ์ แต่เราต้องเข้าใจแนวทางการต่อสู้ ที่ฝ่ายกองทัพกับรัฐบาลซึ่งต้องพูดกันให้ชัดว่า ยุคนี้กองทัพกับรัฐบาลเป็นหนึ่งเดียวกัน เราพ้นยุคของการมีนายกรัฐมนตรีกาลีบ้านกาลีเมือง เป็นญาติกับผู้นำต่างประเทศเรียกมันว่าลุง uncle แล้ว วันนี้เราไม่ได้อยู่ใต้ส้นตีนของฮุนเซนและฮุนมันเน็ตแล้ว อนุทินแม่งสู้ยิบตาแต่สู้อย่างมีสติ พลเอกณัฐพลสู้ตั้งแต่รัฐบาลอีหลาน uncle จนถึงรัฐบาลนี้เขาไม่เคยถอยหรอก แต่ว่าเมื่อมองไปดูในหมู่บ้านโลก ผมถามท่านผู้ชมอีกครั้งว่ายิงเขมรแล้วจบไหมอะจบเลยไหมสถานการณ์ไม่จบหรอก ดังนั้นใจเย็นๆสุขุมรอบคอบ และดูซิว่าตัวเราเนี่ยประชาชนอย่างเราช่วยอะไรได้เดี๋ยวเราช่วยกัน ชายแดนทหารเราเชื่อมั่นเขาไหม ผมเชื่อมั่นท่านผู้ชมเชื่อมั่นไหม กลาโหมขายชาติเหรอ นายกแม่งมีประโยชน์กับฮุนเซนเหรอ ค่อยๆคิดทีละชิ้นทีละส่วนแล้วเอามาประกอบเป็นภาพรวมด้วยกันเถอะ เราจะได้เป็นพลังหนุนซึ่งกันและกัน ไม่ใช่เป็นพลังบั่นทอนคนที่ทำงานโดยเฉพาะทหารที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่ชายแดน ตามนี้นะฮะ จงมั่นใจในประเทศชาติของเราจงเป็นพลังให้แก่ประเทศชาติของเรานะครับ